มาถึงเรื่องราวของการขยายประเด็นจากการที่เราได้พูดถึงเมื่อวานนี้นะครับ ว่าเราได้มีการนำเสนอนโยบายของผู้ที่ขันอาสานะครับ
ครับ
ก็คือ
ผู้สมัคร
ผู้สมัครของทั้งนายกเทศมนตรีและก็สทนะครับ
นายก
เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปก็คือกลุ่มเพื่อไทย
อือฮึ
ซึ่งกลุ่มเพื่อไทยนี้เราก็เสนอแล้วว่าผู้ได้หมายเลขหนึ่ง
ครับ
และก็ผู้สมัครสททุกเขตนะครับ ก็จะหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขหกเหมือนกัน
ครับ
ส่วนรายชื่อเราก็เมื่อวานนี้
โอ้เยอะมากนะ <chuckles>
รายชื่อนี้เราแจ้งไปแล้วนะฮะเมื่อวานนี้ฮะเมื่อเมื่อวานนี้หรือว่ายังไม่แจ้งไม่แน่ใจ
อายังครับยังครับ
อ๋อเมื่อเช้านี้ผมแจ้งไปแล้วครับ
ครับ อือฮึ
ผมแจ้งไปแล้วคือรายชื่อทั้งด้านหมายเลขหนึ่งและก็หมายเลขสองหมายเลขหนึ่งนี้ก็คือผู้สมัครเพื่อไทยหมายเลขสองนี่ก็คือผู้สมัครเพื่ออุบล
ครับ
แล้วก็แจ้งสทแต่ละเขตไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ผมเองก็ได้รับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้รับข้อมูลเพิ่มเติมว่าหมายเลขสองนะครับผู้สมัครสทแต่ละคนนั้นคือตอนนี้เขาทำมาเรียบร้อยแล้วตอนแรกผมได้มาเพียงแค่รายชื่อ
อืม ครับ
ตอนนี้ได้ภาพมาประกอบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปทีนี้เมื่อวานนี้เราได้พูดถึงในส่วนของนโยบายของ
นโยบาย
ทางด้านทีมเพื่อไทยไปแล้ว
ครับ
หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมแล้วไม่แล้วไม่เสนอทีมเพื่ออุบลอย่างนี้คุณคุณนพรเชียร์
อืม เอียงหรือเปล่า
ไหมเอียงกระเทเร่เลยแบบนี้นะเอียงเลยมีบางคนนี้โพสต์มาหาผมครับ
อืม ครับอะฮะ
ทำไมนำเสนอผมก็รีบโอ้ยมันบ่ได้ขึ้นอยู่น้ำผมนี่ <laughs> มันขึ้นอยู่น้ำเขาว่าเขาส่งข้อมูลมาให้บ่
อา
มันว่า ฝั่งหนึ่งเขาส่งมาผมก็โพสต์ขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ตามหาอยู่ว่าซั่นครับเขาส่งมาให้แล้วเนี่ย
อืมพยายามอยู่พยายามอยู่
<laughs> ผมก็บ่นว่าเพิกเฉยได้ตามมาหาอีกผู้นึงเขาฝ่าวส่งมาไอ้อีกผู้นึงต้องตามเอาหัน <laughs> นะครับตอนนี้ได้มาทั้งสองกลุ่มแล้ววันนี้ก็เลยขอนำเสนอนะครับในช่วงของการขยายประเด็นนะครับนำเสนอเอ่อทางด้านนโยบายและก็ทางด้านทีมผู้สมัครด้วยนะครับอ่า
อืม ครับ ครับวันนี้เห็นว่ามีผู้ ผู้สมัครเพิ่มอีกคนหนึ่งนะครับ ก็คือกลุ่ม
กลุ่มนะ
อ่า ก้าวหน้านะครับ
กลุ่มก้าวหน้าอ๋อกลุ่มก้าวหน้าของทางด้านพรรคก้าวก้าวไกลเนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อครับผมอ่า
อือฮึ
เพราะฉะนั้นก็เลยขออนุญาตตรงนี้นะครับเดี๋ยวได้มีการพูดถึงนโยบายนะครับนโยบายของกลุ่มและก็เป็นการแนะนำผู้สมัครแต่ละเขตด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวคุณชลทิศดูนโยบายไปเลยนะฮะ
ครับ
นโยบายของทั้งหมดทั้งหมดครับมีสิบนโยบายด้วยกันและก็น่าสนใจนะครับแต่ละนโยบายนี้น่าสนใจมากทีเดียวครับเดี๋ยวเราไปดูกันทีนี้ครับ
ครับ
ทางด้านนโยบายของทางด้านกลุ่มเพื่ออุบลนะครับกลุ่มเพื่ออุบลครับ
ครับ เขาบอกว่ามี อ่า เขากำหนดไว้ สิบ นโยบายนะครับ กลุ่มเพื่ออุบลนะครับ นโยบายที่หนึ่งนะครับ เมืองแห่งอีเวนต์นะครับ สิบสอง เดือน เที่ยวได้ตลอดปีแน่นะครับ อ่า นโยบายที่สองนะครับ ศูนย์เยาวชนเทคโนโลยีนะครับ สร้างเศรษฐกิจยุคดิจิทัลนะครับ ก็คือจะมีการสร้างลานกิจกรรมที่ได้มาตรฐานนะครับ แนว extreme นะครับ Indoor Outdoor นะครับ สร้างพื้นที่ Co-working Space นะครับ และก็สร้าง e Stadium รองรับ e-sport นะครับ ส่งเสริมผลักดัน สตาร์ทอัพ นะครับ และก็ e-commerce นะครับ นโยบายที่สามนะครับ ปลุกเมืองเก่าสร้างเทศกาลใหม่นะครับ ก็มีสามประเด็น ก็มีนะครับ การปรับปรุงภูมิทัศน์เกาะหาดวัดใต้นะครับ อุบลไชน่าทาวน์นะครับ Water Sport Festival นะครับ แล้วก็สร้างทางเดินวิ่งจักรยานริมแม่น้ำมูลนะครับ นโยบายที่สี่นะครับ อยากเรียนต้องได้เรียนภาษาต้องได้เรียนภาษาได้ปลอดภัยด้วยนะครับ ก็จะมีโปรแกรมภาษาอังกฤษนะครับ จีนและก็อาเซียน นะครับ มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับ ทั้งภายนอกและภายในโรงเรียนนะครับ สร้างหลักสูตรตามความถนัดของผู้เรียนนะครับ นโยบายที่ห้านะครับ Senior Senior Care นะครับ
ซินิแคร์ฮะ
Senior Care นะครับ Senior Care ดูแลผู้สูงวัยนะครับ อันนี้จะมีการสร้างผู้สร้างศูนย์ผู้สูงอายุนะครับ มีกิจกรรมที่หลากหลายนะครับ มีโปรแกรม Day Care นะครับ ดูแลผู้สูงผู้สูงวัย นโยบายที่หกนะครับ ศูนย์สนับสนุนศูนย์สนับสนุน กายอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีการให้ยืมอุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับผู้ด้อยโอกาสนะครับ นโยบายที่เจ็ดนะครับ ปลดชน ปลดชุมชน
ปลดชุมชนแออัดนะครับ
แออัดนะครับทำบ้านมั่นคงแน
โดยจะมีการ อันนี้เป็นสิ่งที่ทางด้านคุณประชากิจตรงสิริเองได้มีการจับมือนะฮะ
่ ครับ กับกลุ่ม
จับมือ กับกลุ่มชุมการแก้ปัญหาชุมชนแออัดนี้ครับ
มีมีกลุ่ม กลุ่มภาคเอกชนเนี่ยนะนะครับ
หลังจากที่เขาพยายามติดต่อประสานงานมาหลายปี แต่ว่าที่ผ่านมานี่คือทางเทศบาลไม่ได้มีการจับมือทำ
ครับ
เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานดังกล่าวนะครับแต่ว่ายุคของคุณประชานี้ปรากฏว่าได้ไปจับมือทำเรื่องนี้ขึ้นมานะฮะกับพัฒนาการพัฒนาองค์กรชุมชนจนกระทั่งทางด้านหน่วยงานดังกล่าวนี้เชิญคุณประชานี้ไปรับโล่ทั้งที่เพียงแค่เริ่มทำ
ครับ อืม ครับ ครับ
เอ็ม โอยู นะครับ
อืม
นี่ก็เป็นการทำงานร่วมกับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนสร้างที่อยู่อาศัยให้กับชุมชนแออัดผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยของผู้ที่มีรายได้น้อยในชุมชนแออัดชุมชนที่บุกรุกผู้ไร้ที่ดินที่อยู่อาศัยครับตัวอย่างเช่นนะครับตัวอย่างบ้านของการแก้ปัญหาอย่างเช่นที่
ครับ
ริมแม่น้ำมูลท่าวัดหลวงนะครับแต่ก่อนนี้จะเป็นชุมชนแออัดและตอนนี้เขาก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับกลายเป็นบ้าน
อืม
เหมือนกับว่าเป็นบ้าน บ้านเดี่ยวชั้น
อืม
สองชั้นนะครับบ้านยกสูงและก็ให้พี่น้องประชาชนนี้ครับไปอาศัยอยู่ที่นั่นครับนี่ครับเป็นการสร้างที่อยู่แบบใหม่ให้รวมทั้งการสร้างอาชีพและก็สร้างรายได้ด้วย
ครับ ครับ
ข้อที่แปดนะครับจะเป็นนครปลอดภัยทันสมัยแล้วก็น่าอยู่ ถ้าผมจะว่าไปก็คล้ายๆกับว่าเป็น เหมือนเป็น smart city นะฮะเป็นเมืองแห่งความปลอดภัยทันสมัยและก็น่าอยู่ทำยังไงถึงจะปลอดภัยทันสมัยและก็น่าอยู่ก็คือว่าจะมีการสานต่อนโยบายเดิมนะครับที่เราคงจำได้นะครับเดิมทีนี้กลุ่มรักอุบลนี่รักคุณธรรมนะครับเขามีการนำเอาระบบของไฟฟ้าลงใต้ดินครับ
อืม ลงดินครับ
ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มทำแล้วในช่วงแรกนี่คือทำไม่ได้นะฮะแต่ว่าตอนหลังนี้ทำได้แล้วครับเขาก็จะสานต่อนโยบายดังกล่าวแล้วก็ต่อไปนะครับเป็นสิ่งที่เราเคยเรียกร้องมายาวนานก็คือการติดตั้งกล้องวงจรปิดทั่วเมืองนะครับ
อือฮึ ครับ
ซึ่งก็จะทำถ้าเผื่อใครที่เคยดูหนังฝรั่งนะฮะดูหนังฝรั่งนี้เราจะพบว่าเวลาที่เกิดอาชญากรรมไม่ว่าจะเป็นการลักเล็กขโมยน้อยคดีปล้นฆ่านะครับหรือว่าคดีรถชนกันแบบนี้ครับเขาสามารถที่จะตรวจสอบเส้นทางดังกล่าวนี้จากกล้องวงจรปิดได้อย่างเช่นปล้นจากร้านนี้ไปตรงไหนและเขาก็ไล่ไปได้ครับกล้องวงจรปิดนะครับรู้ว่าคนร้ายนี้คือทิศทางไปทางไหนครับนี่ตัวกล้องวงจรปิดนี้มันก็จะทำให้เรามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นก็จะมีการปรับปรุงถนนทางเท้าและก็เพิ่มความสะดวกและก็ความปลอดภัย ไม่รู้ว่าจะมีการยึดคืนฟุตบาทคืนมาจากทางด้านแม่ค้าหรือไม่นะครับ
อือฮึ
ไม่รู้ว่าจะกล้าหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าเขาจะว่ามีการปรับปรุง
อา ตอนนี้ยังไม่คุย ยังไม่คุย
และขณะเดียวกันเขาก็จะมีการเน้นเรื่องราวของการออกแบบให้แก่ผู้สูงอายุและก็ผู้พิการซึ่งเขาเรียกว่าเป็น Universal Design นะฮะซึ่งเป็นการออกแบบอย่างเช่นทางลาดชัน
อืม
ในกรณีที่เราเดินทางไปนะฮะเราจะไม่คำนึงถึงคนพิการเวลาที่เราไปที่จอดรถนะครับเขาก็มีต้องมีที่จอดรถแก่คนพิการและถ้าเผื่อ
ครับ รวมถึงอาคาร
ขึ้นชั้นสองชั้นสามต้องมีลิฟต์ให้แก่คนพิการด้วยนะครับต้องมีบันไดให้แก่คนพิการอย่างนี้เป็นต้นครับเขาก็มีการ
ครับ
Universal Design นะครับห้องน้ำห้องท่าเองก็ต้องมีการออกแบบให้คนพิการสามารถที่จะใช้งานได้อย่างนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นการออกแบบแบบ Universal Design ครับ ข้อเก้าคือมูลน้อยนะครับต้องสะอาดอ้าวแล้วมูลใหญ่ทำไงทีนี้เนี่ยหรือว่าไม่สะอาดไม่เป็นไร <laughs> นะครับผมมูลน้อยต้องสะอาดครับบ่อบำบัดน้ำเสียนะครับเพราะว่ามูลน้อยนี้ทำไมต้องสะอาดเพราะเนื่องจากว่ามูลน้อยนี้เป็นแหล่งของการผลิตน้ำประปา
เป็นน้ำของเทศบาลเลยเหรอครับ
เป็นแหล่งน้ำดิบของการผลิตประปาครับจะต้องสะอาดนะครับสิบคือน้ำท่วมขังไม่ต้องรอระบายครับ
ครับ
จะมีการเร่งรัดโครงการอุโมงค์ระบายน้ำครับจากถนนชยางกุลไปยังห้วยม่วงครับถ้าเผื่อเราจำได้เวลาที่ฝนตก
โอ้ <chuckles>
ถนนชยางกูลนะครับถนนชยางกูลแล้วก็ถนนแจ้งสนิทครับจะมีน้ำท่วมเอ่อเป็นขาประจำถ้าเผื่อน้ำไม่ท่วมแสดงว่าไม่ใช่ของแท้มาจะไม่ถึงอุบลครับของแท้ต้องน้ำท่วมครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือว่าเขาจะมีการปรับเปลี่ยน
มีชื่อใหม่นะ จะมีน้ำ อือฮึ อืม อืม จะไม่มีแล้ว
แต่ว่าเอ่อตอนนี้คือพูดง่ายๆว่าจะมีหลายอย่างที่คล้ายๆกันระหว่างทีมเพื่อไทยและก็เพื่ออุบลนะครับคล้ายๆกันเดี๋ยวผม
ครับ มีหลายนโยบายก็ตรงกัน
มีหลายมีหลายอย่างนี้คือตรงกันเดี๋ยวผมจะ
ครับ
ลองไปหยิบมาเปรียบเทียบกันนะครับว่าในเรื่องนี้นะครับทางเพื่อไทยจะทำอย่างไรและก็เพื่ออุบลจะทำอย่างไร
อือฮึ
ทีนี้เราไปดูผู้สมัครนะครับไปพูดไปดูผู้ผู้ผู้สมัครนะครับ เขตหนึ่งนะครับของกลุ่มเพื่ออุบลนะครับเขตหนึ่งก็ประกอบไปด้วยหมายเลขเจ็ดคนึงนิจจันวรีหมายเลขแปดปริยพัฒน์ พันดวงเนตรหมายเลขเก้าพัชราพรถนอมสิงห์หมายเลขสิบอดิตกุลวงศ์หมายเลขสิบเอ็ดสมานมิตรแก้วพรหมหมายเลขสิบสองนะครับนิ่มนวลสิริชัยเนตรนี่คือเขตหนึ่งครับของ ทีมเพื่ออุบลนะครับซึ่ง ประชากิจตรงสุรินะครับอาสาเป็นนายกเทศมนตรีนครอุบลหมายเลขสองครับนี่คือเขตหนึ่งครับ ส่วนเขตสองฮะคุณชลทิศครับ
ครับ เขตสองยังหาไม่เจอครับ <laughs> ครับ
ครับดูที่หน้าจอนี้ครับผม
เขตสองนะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับ คุณพานุนะครับ กิตงสิรินะครับ คุณสุชาติพันรูมนะครับ คุณชิดนุพงศ์นะครับ กิติวงศ์วิสารนะครับ คุณสุภาพสงครามมานะครับ คุณยศวัฒน์ ทานให้นะครับ และก็คุณสมบัติแววศรีครับ
อันนี้ก็คือหมายเลขเจ็ดถึงหมายเลขสิบสองนะครับ
ครับ
ต่อไปเขตสามนะครับหมายเลขเจ็ดได้แก่คุณอมรรัตน์สุรินทร์สิริรัตน์หมายเลขแปดคุณสมชายโกศลวิทย์หมายเลขเก้าคุณพิมพ์อรยาไตรรัตนาพิกุลนะครับหมายเลขสิบคุณไพศาลนินเปรมหมายเลขสิบเอ็ดคุณอุเทศทองใสและก็หมายเลขสิบสองคุณธีรพงษ์เก็บเงินแม่นามสกุลดีนะเก็บเงินนะฮะ
ครับ
ต่อไปเขตสี่สุดท้ายครับ
เคซีนะครับคุณเชี่ยวชาญ
อันนี้หมายเลขเจ็ดนะครับ
อ่าหมายเลขเจ็ดนะครับเรื่องหมายเลขเจ็ดทุกคนนั่นแหละนะครับหมายเลขเจ็ดคุณเชี่ยวชาญสิริศักดิ์เสมานะครับ คุณสันติชัยปันปั้นทองนะครับ คุณประสาท โอ้โหนะนะครับ
ปราสาทชัยรุ่งเรืองบรรพตารินะฮะบรรพตาธิครับผม
ประสาทชัยรุ่งเรืองนะครับพันธาธิโอ้โหชื่อนะคุณวิษณุยิ่งยงหมายเลขสิบนะครับคุณวิจิตตาภักดี อ่าภักดีตะภักดีโต้หรือว่า ภักดี ไม่แน่ใจนะนะครับ อ่าและก็หมายเลขสิบสองนะครับคุณเกรียงศักดิ์สายโซภานะครับ
เออบังเอิญว่าเขาพิมพ์มานี้เดี๋ยวต้องดูดูรายชื่อเดิมนะฮะ
อืมนะ
ดูนิดหนึ่งฮะเดี๋ยวเอ่ยชื่อไปเดี๋ยวผิดพลาดนะครับ ภักดีโตฮะแต่ว่าบังเอิญว่าเขาพิมพ์มีตัวการันด้วยนะฮะเป็นภักดีโตนะฮะคุณวิจิตราภักดีโตครับนะฮะหมายเลขสิบเอ็ดนะครับเอาเป็นว่าผู้สมัครนายกหมายเลขสองคุณประชากิจตรงสิริส่วนสทนะครับทุกเขตจะเป็นหมายเลขเดียวกันคือหมายเลขเจ็ด
ภักดีโตใช่ไหม อ่า
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดแล้วก็สิบสองครับ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ครับ
ซึ่งกลุ่มนี้ก็ใช้ชื่อว่าคนอุบลรักอุบลเพื่ออุบลสีที่ใช้ก็คือสี
น้ำเงิน
น้ำเงินและก็สีเหลืองครับสองสีนะฮะเป็นสีน้ำเงินกับสีเหลืองครับนะฮะกลุ่มเพื่ออุบลครับนะฮะ ส่วนทางด้านหมายเลขหนึ่งนั้นเขาเป็นกลุ่มเพื่อไทยนะฮะก็เน้นสีขาวครับผม
ครับ
นี่ก็คือความแตกต่างนะครับอ่ะเราก็พยายามที่จะนำเสนออย่างรอบด้านนะครับทุกฝ่ายนะครับข้อมูลที่ได้มานี่คือผมได้รับความอนุเคราะห์ขอบคุณทั้งสองฝ่ายนะครับตอนนี้คือทั้งสองทีมส่งข้อมูลมาให้ผมทั้งสองทีมนะครับทางหมายเลขหนึ่งแล้วก็หมายเลขสองแล้วเราเองก็ให้ข้อมูลไปทุกฝ่ายนะครับ
ครับก็ฝากถึงหมายเลขสามนะครับส่งมาให้เราด้วยนะครับถ้าอยากจะให้เราช่วยแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ วันนี้ก็คือมีผู้สมัครนะฮะ
ครับผู้สมัครครับ
อีกหมายเลข เจนเฉพาะนายกหรือว่ามีทั้งสทด้วย
ตอนเบื้องต้นนี้มีเฉพาะนายกครับ
จังหวะ <laughs> จังหวะครับผมนะครับ
<laughs> มีเฉพาะนายกมานะครับ
เอาไปถึงทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการถ้าเผื่อใครที่จะซื้อบ้านวันนี้ก็ไปที่ทางด้านเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองและก็โครงการสามนะครับโครงการสองนี่ก็อยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพระส่วนโครงการสามอยู่ที่บ้านจันทร์นะฮะทางไปจังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นโครงการที่ต่อเนื่องกับโครงการหนึ่งหน้าวัดบ้านตำแยนะครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องรับประทานอาหารนะครับ แต่ว่าเขาเปลี่ยนหลังคาใหม่เป็นทรงปัญญาสีเทาเข้มครับ และก็ในโครงการนะครับจะเป็นการก่อสร้างอย่างมีคุณภาพลองคิดดูว่าตัวบ้านตัวเราเองสร้างบ้านให้เราเองก็ยังไม่ได้ขนาดนี้นะครับนั่นคือวงกบประตูใช้ไม้แคนตอกเสาเข็มทุกหลังระบบของการกำจัดมีระบบของการกำจัดปลวกแบบท่อใต้อาคารรับประกันสามปีระบบไฟฟ้าไร้ท่อทั้งหลังพื้นบ้านใช้แกรนิโต ติดตั้งถังบำบัดและก็ใช้เหล็กบริษัทตราช้างสุขภัณฑ์คอโต้ตราช้างครับในโครงการนะครับมีสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรีแปดรายการนะครับมุ้งลวดพัดลมดูดอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นและก็ติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสับครับถ้าเผื่อท่านสนใจนะครับโทรหาคุณสุนันท์ครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปดหรือว่าต่อสายตรงไปที่ออฟฟิศครับศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก เก้าบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านเจริญทรัพย์โมเดิร์นสองและก็โมเดิร์นสามครับ
ครับ คุณผู้ฟังท่านใดนะครับอยากได้เครื่องกรองน้ำไปใช้ที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับติดต่อเรามาได้เลยนะครับเครื่องกรองน้ำโคเวนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีทั้งหมดนะครับสะดวกสบายในการใช้งานนะครับสะอาดปลอดภัยนะครับน้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็นน้ำอุณหภูมิปกติอยู่ในเครื่องเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังสามารถปรับอุณหภูมิได้เองนะครับไม่ต้องเสียเวลากรองน้ำเข้าตู้เย็นหรือว่ากรองน้ำเข้ากาน้ำร้อนนะครับแต่โคเวมีให้เพียบพร้อมเลยนะครับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับอยากได้เครื่องกรองน้ำโคเวไปใช้นะครับโทรศัพท์มาหาเราได้นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม แล้วก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สอง ครับ
ครับ ส่วนหลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถนะครับก็ไปทางด้านอีซูซุตามปากภาคอีสานซึ่งคนชลทิศบอกว่าผมก็ชอบรถยุโรปหรือว่ารถญี่ปุ่นนะฮะบอกตามตรงแล้วว่าตอนนี้ชอบอีซูซุมากครับนี่โดยเฉพาะรุ่นนี้ครับ
อืม อ่าไม่รู้เรื่องอะไรนะครับ
นะฮะชอบมากเลยครับ All New นะฮะอีซูซุครับเขามีการปรับปรุงครั้งใหญ่ครับเป็นแบบ Major Change ครับนั่นคือเปลี่ยนทั้งภายนอกภายในและก็เปลี่ยนเครื่องยนต์บล็อกใหม่ด้วยครับ โดยตัวเครื่องยนต์ตัว สามจุดศูนย์ นะครับเครื่องยนต์บล็อกใหม่ให้แรงม้าสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าตัวแรงบิดนะครับสามร้อยห้า สี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรส่วนตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมแต่ว่าเป็น Gen สอง ให้แรงม้านะครับสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรตัวแรงบิดนะฮะ เอ่อตัวแรงม้าหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าตัวแรงบิดสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรครับมีทั้งเกียร์ธรรมดาหกสปีดเกียร์ออโต้หกสปีดกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสิบประตูกระบะยกสูงแล้วก็ออฟโรด V-Cross ด้วยครับและตอนนี้เขาเติมเต็มครับเป็น All New Mu X ตัวใหม่ครับซึ่งออกแบบได้หรูหรามากครับภายนอกภายในเยี่ยมจริงๆขนาดท่านผู้ว่าเองท่านผู้ว่าสิริวิทูลอ้างอ้างชื่อท่านเลยนะครับและก็ท่านรองผู้ว่าสุภสิทธิ์ครับจองไปแล้วครับตอนนี้ครับหลังจากไปที่งานเปิดตัวทดลองขับแล้วครับลงมานี่ขอจองเลยครับผมแม่เรียกว่าชอบมาทีเดียวท่านไปได้นะฮะทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับกับเรื่องราวของทางด้าน
อืม
Isuzu D-Max ครับนะฮะคุณชลทิศเองก็ตอนนี้ก็เฮียนหือรือครับ
อะฮะสนใจทีเดียวนะครับครับ
กำลังเก็บหอมรอมริบกำลังจะขายคามิโอไปครับเพื่อมาจองรุ่นนี้แหละครับผมนะฮะ
ปัญหาว่ายังไม่มีคน